สำนักข่าววิทยุทุ่งพลับพลาเรดิโอ เก้าสิบหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์เสนอข่าว เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด ที่วัดเกาะรัตนโกสินทร์บ่อพันขัน ตำบลเด่นราช อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน หนึ่งแสนตัว ร่วมกับประมงจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอหนองฮี สถานีตำรวจภูธรหนองฮี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเด่นราช ผู้อำนวยการสถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลเด่นราช นักเรียน พี่น้องประชาชนชาวตำบลเด่นราช และตำบลใกล้เคียง ได้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน จบข่าว ชวนชมสุขสบาย บรรณาธิการข่าว สาวเมืองช้าง ถ่ายภาพ ทองคำสุขนาม ผู้ช่วยช่างภาพ วรพงษ์ชุมศรี รายงาน